Buck Knives นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าชื่อรุ่นอะไร เพราะไม่ได้มาพร้อมกล่องอุปกรณ์ตัวนี้ผมยืมมารีวิว มิสเตอร์ Ash เป็นเจ้าของนะครับ เดี๋ยวไปหาชื่อรุ่นสเปคมาให้แปะไว้มีลิงก์มีราคาด้วย ถ้าไม่ลืมนะครับ แล้วก็มีดเล่มนี้เขาเป็นมีดพับขนาดกลางนะครับจาก Buck Knives ซึ่งเป็นผู้ผลิตมีดที่ได้รับความนิยมและก็มีชื่อเสียงมาเป็นร้อยปีแล้วนะครับ Buck มีดแท้ Buck แท้นะครับ อันนี้ก็จะมี stainless steel liner ภายในด้านด้านนอกเป็น จี สิบ สีดำนะครับ การกางมีดทำได้ด้วยการดึง flipper tab ด้านหลังเท่านั้นนะครับ มีดก็จะกางออก แต่ว่าจะบอกเลยว่ามันไม่ลื่นมากนะครับ มันก็จะต้องออกแรงประมาณประมาณหนึ่งนะครับ ตัวมีดก็จะมาในลักษณะมีดพับที่มีความเรียว เพรียวแล้วก็ค่อนข้างแหลม ด้ามค่อนข้างตรงนะครับ ส่วนของใบจะขึ้นคมมาเป็นลักษณะ drop point ซึ่งมี jimping กันลื่นตรงนี้นะครับ รู้สึกว่า iPhone สิบหก Pro Max นี่จะโฟกัสไม่แม่นเท่าไหร่นะครับ จะวืดวาดอยู่บ้าง แบบนี้นะครับ สันก็จะตรงแล้วก็เรียวมาตรงปลาย การขึ้นคมเจียใบในรุ่นนี้เป็น Hollow grind นะวืดวาดอีกแล้วเห็นไหม หาโฟกัสไม่เจอนะครับ ไม่เก่งเท่าไหร่ ต้องแก้ซอฟต์แวร์แล้วมั้งนะครับ Buck โลโก้ตรงนี้ ส่วนรหัสประจำรุ่นมีดรุ่นนี้นะโฟกัสไม่เจอ เออทำไมวะ นี่ iPhone นะเนี่ย เสียชื่อไหมเนี่ย นี่นะครับ จะบอกไว้ว่าเป็น สองห้าหนึ่ง แล้วเป็นเหมือนตัว N กลับด้านนะครับ ก็คือประจำมีดรุ่นนี้ ผิวซาติน แล้วก็โลหะผลิตใบอ่ะ ถ้าไม่ใช่ แปด ซี อาร์ สิบสาม เอ็ม โอ วี ก็น่าจะเป็นพวก ออส หก ออส แปด หรือเหล็กที่ Buck Knives เขาถนัดก็คือ สี่สองศูนย์ เอช ซี นะครับ High Carbon ก็เป็น Stainless Steel ที่ Buck ใช้มายาวนาน โครงสร้างด้านหลังเปิดช่องว่างเลย แล้วก็โครงด้านในเจาะรูลดน้ำหนักมาด้วยเป็น Stainless Steel ส่วนของ จี สิบ นะครับ ก็จะมีคมใบนะครับ ก็จะเป็นลักษณะคือ Hollow grind ซึ่งจะเฉียบนะครับ แล้วก็บางบริเวณคมจะเว้าๆเข้าไป ส่วนด้านล่างตรงโคนใบมีดก็จะมีส่วนที่สามารถจะวางนิ้วในลักษณะนี้ได้สะดวกนะครับ เพราะว่าเป็นการออกแบบมาเพื่อป้องกันการบาดเจ็บรวมถึงอุบัติเหตุขณะใช้งานด้วย ใบค่อนข้างแหลมแล้วก็เรียวเลย เดี๋ยวเราลองชั่งน้ำหนักวัดขนาดดูนะครับผม น้ำหนักของมีดเล่มนี้ เดาว่าน่าจะ under ร้อยกรัมนะครับ เก้าสิบเจ็ด กรัม ก็ไม่ได้หนักมาก แล้วก็ตัวมีดเมื่อวัดดูคร่าวๆนะครับ จะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า เซนหรือ สี่จุดห้า นิ้วเมื่อพับและกางออกนะครับ ด้วยการดัน flipper tab มีดจะมีความยาวอยู่ประมาณ เจ็ดจุดเก้า นิ้วหรือ ยี่สิบ เซนติเมตร ใบมีความยาวอยู่ที่ราวๆ สามจุดสองห้า นิ้วนะครับ หรือ สามเศษหนึ่งส่วนสี่ นิ้ว แปดจุดสาม แปดจุดสี่ เซนนะครับ เป็นมีดที่แหลมเรียว ด้ามเป็น จี สิบ นะครับ ซึ่งผู้ผลิตออกแบบมาเป็น จี สิบ ประกบเข้าไปสองฝั่ง มีการเซาะร่องเป็น canal นะ เป็นคลองนะตรงกลาง แล้วก็มีการปาดเว้าด้านบนและด้านล่างเพื่อลดความหนารวมถึงเพิ่มพื้นที่ยึดจับนะครับ เวลาเราจับมีดเนี่ย เราจะรู้สึกว่ามันไม่ได้แบนบางเรียบหรือมน จะรู้สึกสะดุดมืออยู่ประมาณนึง ฮาร์ดแวร์เป็นสีเงินทั้งหมดนะครับ หัวท้ายแล้วก็มีรู lanyard ตรงท้าย หลังมีดเปิดช่องว่างมาเพื่อระบายเช็ดล้างทำความสะอาดได้สะดวกแล้วเจาะลดน้ำหนักมาด้วย ส่วนคลิปติดตั้งมาด้านขวาของมีดนะครับ แล้วเมื่อพับมีดเก็บ ขนาดพกพาจะเป็นลักษณะ tip up ก็คือปลายมีดชี้ขึ้นมาพกพานะครับ ตามนี้เลย ตัวมีดเองไม่สามารถย้ายคลิปได้นะครับ ถอดออกเลยได้ แต่ว่าย้ายมาฝั่งอื่นตรงอื่นไม่ได้นะครับ ติดตั้งนะได้ตำแหน่งเดียวเป็นคลิปสแตนเลสที่ลึกพอสมควร แต่ว่าก็จะมีรูสำหรับร้อย lanyard และมี spacer ที่แบ่งแยกไว้ด้วยนะครับ ส่วนระบบล็อกและนิรภัยนะครับ ก็จะเป็นระบบ liner lock โดยใช้ stainless steel liner ที่มีด้านในค้ำขวางใต้โคนใบมีด แล้วก็ทำให้การล็อกเป็นไปได้อย่างปลอดภัยแม่นยำ รวมถึงการพับเก็บก็ปลอดภัยด้วยนะครับ ลักษณะนี้โดยรวมแล้วเป็นมีดที่ดู clean แล้วก็ดูเพรียวนะครับ เรียวๆ เปิดกางก็สะดวกดีนะครับ ดึง flipper tab แบบนี้ก็กางออกมาแล้วนะครับ ก็ดูใน playlist Buck Knives หรือว่า Sharp ก็ได้นะครับ ส่วนตัวผมว่ามันก็เป็นมีดที่ดูเพรียวๆ แล้วก็น่าจะราคาไม่สูงจนเอื้อมไม่ถึงนะครับผม เราเจอกันใหม่episode หน้านะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม สำหรับวันนี้ สวัสดี HEBI RAIDEN out.